สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะพามาเที่ยววัดท่าไม้นะคะ วัดท่าไม้เป็นสำนักปฏิบัติธรรมของจังหวัดนะคะแห่งที่ 9 อำเภอกระทุ่มแบนนะคะ จังหวัดสมุทรสาคร วัดท่าไม้นี้เป็นวัดใหญ่นะคะ มีโบสถ์วิหาร แล้วก็สิ่งก่อสร้างนะคะอื่นๆนะคะที่สวยงามแล้วก็มีพระพุทธรูป แล้วก็รูปปั้นนะคะ รูปปั้นคนรูปปั้นสัตว์ วัดท่าไม้นะคะเป็นวัดที่ประชาชนเนี่ยเข้ามานะคะเที่ยวกันเยอะแยะ ตรงนี้เป็นซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ค่ะ แล้วก็ทางเดินเข้าไปในวัดนะคะ เราก็จะผ่านนะคะ ต้นไม้ทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งยืนต้นและก็ล้มลุก แล้วก็เจอท้าวเวสสุวรรณค่ะ จะมีท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็มีเทวดา มีรูปปั้นสัตว์ รูปปั้นเทวดาเด็กๆนะคะ ก็มีอาคารก็ซุ้มนะคะ ซุ้มดอกไม้ ให้เราได้เดินผ่านนะคะ เราจะได้เห็นความงดงามของวัดท่าไม้แห่งนี้นะคะ วัดท่าไม้แห่งที่นี่นะคะ มีการสร้างพระพุทธรูปนะคะ แล้วก็สิ่งก่อสร้างเยอะแยะเลยค่ะ สวยไม่เหมือนที่อื่นนะคะ จะมีประชาชนนะคะ พากันมาเที่ยวที่วัดท่าไม้แห่งนี้ ท่านผู้ชมก็ดูตามที่ย่าพรถ่ายให้ดูได้เลยนะคะ ย่าพรมาเที่ยวที่วัดท่าไม้นี้เป็นครั้งแรกค่ะ วัดนี้ก็จะมีการนะคะตกแต่งมีเสาแต่ละเสานะคะ ตกแต่งแล้วก็สวยงามมากๆเลย มีรูปปั้นกิเลน มีรูปปั้นพญานาคนะคะ รูปปั้นสัตว์ มีช้าง ที่ย่าพรเห็นนะคะ มีช้างแล้วก็มี ตัวการ์ตูนมีพญานาค แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็รูปปั้นนะคะ เทวดาหรือรูปปั้นอย่างอื่นหลายอย่างเลยค่ะ ต้องเข้ามาดูเองนะคะ ถ้าท่านผู้ชมมาเที่ยวแล้วก็มาดูด้วยตัวเองก็จะเห็นถึงความสวยงามของวัดท่าไม้แห่งนี้ค่ะ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นรูปปั้นพญานาคค่ะที่ ปั้นไว้ที่ บันไดนะคะ ที่ทางขึ้นบันได เราก็ขึ้นมากราบไหว้นะคะ พระพุทธรูปที่อยู่ในวิหารแห่งนี้ แล้วก็ยังมีรูปปั้นนะคะ อื่นๆอีกมากมาย ต้นไม้ก็ปลูกนะคะ อยู่เป็นระยะระยะนะคะ มีทั้งต้นไม้ยืนต้น ต้นไม้เล็กดอกไม้ ไม้ใบ ตรงนี้ก็มีรูปปั้นฟางนะคะ แล้วก็มีพระบรมรูปของรัชกาลที่5ค่ะ มีรูปตัวการ์ตูนนะคะ พระพุทธรูปก็ให้เราได้กราบไหว้ ยะพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องยะพร ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ยะพรบ้างนะคะ ยะพรขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ